มาจีบมีคนมาจีบเรา
มีคนมาจีบหนูมีคนมาจีบหนู
เราลองบอกซิเราลองอวดสรรพคุณซิคนว่าเป็นคนมาจีบเราเยอะแค่ไหน
โอ้โหก็เยอะนานไม่ได้อะคนมันสวยอะ
เออ ค่ะ
เป็นคนโสดสองคน
ใช่เราโสดสองคนเพราะว่าเราโสดพี่ๆจะได้มาจีบเราได้ไง ถ้าสมมติเราไม่โสดปุ๊บก็พี่ๆก็จะไม่จีบเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริง
อะไรนะฮะเขาจีบน้องส่วนใหญ่เขาไม่ไม่ไม่ค่อยมีแบบ
จีบมีมีฮะ มี
<laughs> มีเหรอ
มี
คนมาจีบมีคนมาจีบเรา
มีคนมาจีบหนู
เราลองบอกซิเราลองอวดสรรพคุณซิคนว่าเป็นคนมาจีบเราเยอะแค่ไหน
โอ้โหก็เยอะนานไม่ได้อะคนมันสวยอะ
เออ
คนมันสวยอะ
เออ
แบบไหนชอบคนแบบไหน
ถ้าคนน่ารักครับผม
เอาไม่ชอบคนหล่อเหรอ
น่ารักปะน่ารักปะ
เอาไหนเอาใหม่สิเอาใหม่ก่อนเอาใหม่ไม่เห็น
ไม่เอา
ชอบอะไรนะ
เอาคนน่ารัก
อ่ะชอบอะไรอีกชอบอะไรอีก
เฟิร์สพอแล้ว